Yo no Slim Shady แต่ถ้ามึง stand up และปีนี้พวกกูค่อนข้างมาแรงเพราะว่ามีแผนรับมาตั้งแต่วิวหลักร้อยสัตว์ตอนนี้แสน sub อย่า who wanna rock hip hop อย่า put your hands up ที่ห้อยที่คอก็เพชรกูนี่ไม่ใช่เพชรมึงนี่ก็รู้กันอยู่ว่า old school พวกกูเซ็ตตึงพวกกูขึ้นโชว์เมื่อไหร่ไฟจะลุกลุกฟังกูทั้งหมดทั้งข้างนอกทั้งในคุกคุกโว้เพราะว่าพวกกูจัดจานแบบว่าหมูจัดไอ้เย็ดแม่เพชรแท้ไม่ต้องชุบสัตว์เอาเพชรที่พวกกูห้อยกันพวกกูแรปแบบสร้อยคำให้พวกมึงค่อยๆฟังมึงรู้กูร่อยนะสัตว์พวกขี้อิจฉากูไม่คบจับแม่งยุบวงอยากระดับแบบชุดสืบสัตว์เป็นแค่ชุดโจรพวกมึงกำลังลุกลี้ตังไม่มีเริ่มลุกลนเป็นอย่างนี้กันทุกทีเลยแก๊งมึงเป็นกันทุกคนในสัตว์เอาเพลงพวกกูมันเชื้อร้ายแม่มึงไล่กับ flow อันตรายแพร่เชื้อใครกับไข้หวัดทำแสลงยากเสียเวลาอย่าแสดงสัตว์เอา flow กูตูมตามทำมึงแตกเหมือนกับแมลงสาบเลยสัตว์ Hit the flow, hit the flow, hit the flow. Everybody hit the flow, hit the flow, hit the flow. Everybody hit the flow, hit the flow, hit the flow. Everybody hit the flow, hit the flow, hit the flow. ถ้ามึงเหงา มึงก็แหงนฟ้าดูแล้วก็เปิดเพลงกูแล้วมึงยกแขนค้างไว้ เดี๋ยวกูพาพวกมึงโยกกันจนแขนล้าเอาแล้วถ้าพวกมึงจะเอาไอ้สัตว์ก็ put your hands up มีแค่แฟนไม่แกงไม่โฮคูพวกกูยืน flow บนเมฆไลกับโกคูกูไม่คุยถ้ามึงซุยแล้วยังขับเสพมีแต่ปรับเบสดังจนหูพวกมึงต้องอักเสบโว้เหมือนกับมนต์ที่ถูกไล่พวกมึงจับง่ายน้ำกระท่อมกระสูตรใต้ทำกันเองไม่ผูกค่ายพวกกูไม่มีสูตรช่วยอย่างพวกมึงอะพวกกูไม่ไปผูกด้วยเย็ดแม่มึงก็รู้ว่า old school พวกกูสุดใต้
อ่ะพักดูดกัญชาแป๊บ spit อยู่บนบาร์แรปแล้วมึงจะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวที่มึงมีเขียวว่าเข้ามาดูดได้ แต่ถ้ามึงจะมาทะลึ่งอะกูไม่ดูดด้วยไม่อยากอารมณ์ไม่ดีไอสัตว์เดี๋ยวเบ้ามึงจะปูดง่ายทำมันเหมือนกับมนต์ที่ถูกร่ายพวกกูแรปกันทุกวันจนพวกกูแม่งเป็นคนที่ถูกไหวยัดแม่กูแม่งก็งงทำไมมึงหลุดเวอร์สรุปคือเนื้อที่ดูดมันไม่ใช่เป็ดแต่ว่ามึงดูดไฟ <laughs> แล้วเพลงนี้ flow กูมาแบบจับได้จับง่ายสัตว์มันเหมือนกับตอนที่เมียมึงจับได้ <laughs> ก็เหลี่ยมอย่างมึงอะไม่ได้อ่านยากอะแต่ว่าเหลี่ยมพวกกูมันไม่มีทางที่มึงจะอ่านได้
มึงไม่มีทางจะอ่านได้ กูมากันสามคนเหมือนเสือดำเสือใบมากับเสือฝ้ายอ่ากูบอกไปแล้วอย่าให้กูบ้าคุยอะไรหน้าเหี้ยเย็ดแม่มึงเอากับกูเปล่าฮะใครๆก็รู้ว่ามึงไม่จริงใจ ถ้ามึงจะเล่นกับกูก็ไม่ใช่นัดเดียวหรอกที่จะยิงไปพวกกูเตรียมไล่สัตว์มึงอย่ามาเกรียนมากกูลื้อชิมออกจากระบบให้พวกมึงหายไปจากทะเบียนราษฎร์อ่ะเพราะตอนกูบูกูอยู่กันติดถนนละมานคนละทิศไม่ใช่พันธมิตรไม่ต้องสนิทสนมอ่ะมีไก่บางตัวมันอยากจะจิกกระหงไม่ว่ากันในชั้นศาลแล้วศพมึงอะปล่อยให้เป็นกิจของสงฆ์ กูทำให้ทุกๆคนขนานนามเหมือนทหารพรานกูล่าเหยื่อกันเหมือนฉลามวาฬชลบุรีโฟทุกคนในแก๊งกูเหมือนตลาดลามแล้วกูไม่มีวันยอมให้คนในแก๊งกูขาดอากาศนาน
Hit the flow, hit the flow, hit the flow. Everybody hit the flow, hit the flow, hit the flow. Everybody hit the flow, hit the flow, hit the flow. Everybody hit the flow, hit the flow.
เพื่อค่าเพื่อค่านมลูก
เอาอย่างเอาอย่าง
เออเริ่มแล้วนะ
เอ้า คืออะไรพี่ เอ้าค่านมลูก
คนโง่เลยเหี้ยกะหรี่
อุ้ยเรียบร้อยเพื่อน
ป่วย
มาแล้วน่ะ
ติดโลก
เอาแล้วพ่อค้าหายไปไหน
เว้ยมันหนีอย่างเดียวเลย
หน้าสะบัดไปเด้
ลองเราบ้าง
นานวะเพื่อน
โคตรชิวเลยว่ะไม่เป็นมันอ่ะ
นานมาก
ใจเย็นหน่อยเฮียกูไม่ชอบอะไรเย็น
ไปสองชิว
หา